ที่บ้านกะเหรี่ยงวยาโจมีหมอผีที่เก่งกล้าอยู่คนหนึ่งชื่อพ่อเฒ่าคือ พ่อเฒ่าคืออายุใกล้70แล้วแต่ยังสามารถปราบสะกดผีที่ดุร้ายได้ทุกอย่างหากชาวบ้านคนใดถูกผีเข้าถ้าไปตามพ่อเฒ่าคือมาปราบผีจะถูกขับออกไปทุกราย พ่อเฒ่าคือเป็นหมอผีใจดีมีคุณธรรมทุกๆครั้งที่มีคนเดือดร้อนมาตามให้ไปช่วยปราบผี แกจะคิดค่าตอบแทนซึ่งเป็นค่าบูชาครูเพียงไม่เกินครึ่งรูปีหรือ6แอนนาเท่านั้นจะไม่เรียกให้มากกว่านี้เลยดังนั้นพ่อเฒ่าคือจึงเป็นที่รักและนับถือของชาวกะเหรี่ยงในดงดอยทั้งใกล้และไกล ต่อมาวันหนึ่งที่หมู่บ้านแม่ละคีมีคนถูกผีปอบเข้าสิงกินไก่หมดไปหลายตัวหมอผีประจำหมู่บ้านทำพิธีขับไล่แต่ก็ไม่ยอมออกเวลาผ่านไป3 วันจนอาการของคนที่ถูกผีสิงย่ำแย่ลงทุกขณะญาติพี่น้องจึงปรึกษากันด้วยความวิตกกังวลว่า ทำไงดีปอบตนนี้อาถรรพ์ของมันแรงเกินกว่าหมอผีบ้านเฮาจะปราบมันได้ นั่นน่ะสิเจ้าปอบนั่นกินไก่ดิบๆวันละ2 ตัวแต่นางเควกลับผอมซูบลงทุกวันทุกวัน ฉันได้ยินข่าวว่าที่บ้านวยาโจมีหมอผีอยู่คนหนึ่งนะชื่อพ่อเฒ่าคือ อาคมของแกขลังมากและคิดราคาไม่แพงลองไปตามแกมาช่วยเถอะขืนปล่อยไว้นานเกิน7 วันนางเควคงต้องตายแน่ๆญาติคนหนึ่งแนะนำขึ้น หลังจากปรึกษาหารือกันแล้วจึงรีบส่งคนเดินทางข้ามดอยไปตามพ่อเฒ่าคือให้มาช่วยปราบผีซึ่งพ่อเฒ่าคือก็ใจดีเดินทางมาช่วยด้วยความเต็มอกเต็มใจ ช่วยได้เถอะพ่อเฒ่าลูกสาวเฮาชื่อนางหนอเควมันไปเก็บผักกับเพื่อนๆแล้วถูกผีปอบเข้า4 วันเข้านี่แล้วมันยังคงสิงอยู่ไม่ยอมออกพ่อของนางหนอเควกระซิบบอกพลางมองดูลูกสาวซึ่งนอนหันหลังให้ด้วยความวิตกกังวลห่วงใย พ่อเฒ่าคือเห็นเช่นนั้นจึงก้าวเข้าไปหาร่างของหญิงซึ่งถูกผีสิงแกพูดเสียงดุๆขึ้นว่า เจ้าปอบหันมาคุยกันหน่อยมาจากไหนได้กินของที่คนเขาหาให้ 3-4 วันแล้วหายหิวแล้ว ทำไมยังดื้อด้านไม่ยอมออกไปอีกทำอย่างนี้คนที่ถูกแกสิงก็แย่นะสิ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไอ้หมอเฒ่าไม่งั้นข้าจะเข้าสิงแกอีกคนเอาให้ตายเลยแกรู้ไหม ข้าเป็นใคร เจ้าผีปอบซึ่งแฝงอยู่ในร่างของหญิงสาวหันมายิ้มแสยะข่มขู่ถลึงตาเหลือกโม่งๆใส่จนผู้คนที่มาดูเหตุการณ์ใจหายสั่นระทึกไปตามๆกัน แล้วแกเป็นใครเล่าบอกมาสิ พ่อเฒ่าคือย้อนถาม ข้าคือปอบดงเห็นนางคนนี้มันสวยจะเอามันไปอยู่ด้วยแต่ขอกินไก่อีกสักวันสองวันให้หายอยากก่อนแล้วจะเอาวิญญาณมันไป ผีปอบดงบอกแล้วก็หัวเราะเสียงต่ำๆเป็นเสียงภูตผีที่น่ากลัว อ๋อมากินของเขาแล้วยังจะเอาชีวิตเขาอีกเหรอเจ้านี่เลวมากแต่ข้าก็จะให้โอกาสหากแกยอมออกไปดีๆข้าก็จะไม่ลงโทษแต่หากยังดื้อด้านข้าจะจับแกใส่ถุงแล้วเอาเผาไฟให้ตาย พ่อเฒ่าคือยื่นคำขาดเสียงดัง ตาเฒ่าแกน่ะเหรอจะจับข้าใส่ถุงข้าไม่กลัวหรอกเอาเลยเก่งจริงก็ลองดูฮ่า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  เจ้าปอบดงในร่างของหญิงสาวท้าทายพลางแลบลิ้นออกจากปากยาวเป็นคืบหลอกหลอนตามนิสัยผีร้ายของมัน งั้นก็ได้แล้วอย่ามาวิงวอนทีหลังนะเตรียมตัวถูกเผาไฟเถอะเจ้าผีปอบดง แล้วพ่อเฒ่าก็ล้วงลงไปในย่ามดึงถุงผ้าแดงถุงหนึ่งและข้าวสารออกมากำหนึ่งบริกรรมอาคมเป่าไปที่ข้าวสารเสียงดังพ่วง จากนั้นก็ซัดไปที่ร่างของหญิงสาวซึ่งถูกผีสิงอย่างแรงหญิงสาวสะดุ้งเฮือกหวีดร้องลั่นเป็นเสียงผู้ชายที่เจ็บปวดพลางดิ้นทุรนทุรายตัวงอไปงอมา โอ้ยโอ้ยร้อน ร้อนยอมแล้วโปรดไว้ชีวิตด้วย ร้อนก็ออกมาสิออกมาจากร่างของเขาเดี๋ยวนี้แล้วเข้ามาอยู่ในถุงแดงแกไม่รอดหรอก ตะคอกกำชับแล้วก็เป่ามนใส่อีกครั้งหนึ่งเจ้าผีปอบสะดุ้งฟุบลงคว่ำหน้ากับพื้นตัวสั่นระริก ทันใดนั้น ทุกคนที่มุงดูอยู่ก็ได้เห็นภาพลี้ลับคือมีกลุ่มควันเป็นเงาดำๆลอยออกจากร่างของหญิงสาวแล้วพุ่งวูบเข้าไปในถุงผ้าแดงซึ่งพ่อเฒ่าถือรอท่าอยู่จากนั้นแกรีบรวบปากถุงแล้วมัดพันด้วยด้ายสายสิญจน์อย่างแน่นหนา เรียบร้อยแล้วมันหมดฤทธิ์แล้วละไปช่วยกันหาฟืนแห้งมาข้าจะเผาทำลายมันให้สาบสูญปอบดงดุร้ายอย่างนี้ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก พักหนึ่งต่อมาเมื่อไฟกองใหญ่ถูกก่อขึ้นกลางลานดินจนไฟลุกโชนแล้วพ่อเฒ่าก็โยนถุงผ้าแดงซึ่งมีดวงวิญญาณของเจ้าผีปอบดงลงไป ทุกๆคนณที่นั้นได้ยินเสียงมันร้องโหยหวนอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อถุงผ้ามอดไหม้เสียงร้องของมันจึงเงียบหายไปและนางนอเควก็หลุดพ้นจากอำนาจของเจ้าผีปอบดง ขอบคุณพ่อเฒ่าที่ช่วยเหลือชีวิตลูกสาวของเฮา พ่อของนางหน่อเควพูดด้วยความดีอกดีใจซึ่งพ่อเฒ่าก็ตอบว่า ไม่เป็นไร พวกเฮาชาวกะเหรี่ยงด้วยกัน พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าจะคิดค่าเสียเวลาเท่าไหร่ พ่อของนางหน่อเควถามอีกด้วยความเกรงอกเกรงใจ6 แอนนาเป็นค่าบูชาครูอาคมของข้า ได้ได้พ่อเฒ่าขอบคุณขอบคุณ เมื่อได้รับค่าตอบแทนแล้วพ่อเฒ่าก็เดินทางข้ามดอยกลับสู่หมู่บ้านของตน เหตุการณ์ปราบผีที่น่าพิศวงอัศจรรย์ในวันนั้นสร้างความประทับใจให้กับชาวบ้านแม่ละขีทั้งหลายมากโดยเฉพาะนายจอแก่หนุ่มใหญ่วัย40 ปีซึ่งใฝ่ฝันอยากจะเป็นหมอผีที่เก่งกล้าเช่นนั้นบ้าง เราจะต้องไปขอเรียนวิชาปราบผีจากพ่อเฒ่าคือให้ได้เราจะต้องเป็นหมอผีที่เก่งกล้าคนต่อไป นายจอแก่คิดอย่างมุ่งมั่นแล้วเดินทางข้ามดอยไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของพ่อเฒ่าคือทันที พ่อเฒ่าเขาอยากได้วิชาอาคมปราบผีช่วยถ่ายทอดให้เฮาบ้างเถอะ นายจอแก่แจ้งความประสงค์แต่ผู้เฒ่าไม่ยอมให้แกบอกว่า ข้าให้ไม่ได้หรอกวิชานี้มันมีอันตรายมากหากคนที่ได้ผิดครูอาคมเมื่อไหร่จะต้องตายโหงภายใน3 เดือนแล้วกลายเป็นปอบหมาดำเที่ยวกินคนผู้คนจะเดือดร้อนเพราะอาถรรพ์แรงกล้ายากที่จะมีคนมาปราบได้ ผิดครูอาคมคือยังไงพ่อเฒ่า นายจอแก่ถามด้วยความสงสัย ครูอาคมของวิชานี้คือต้องเรียกค่าตอบแทนเพียง6 แอนนาเท่านั้นขาดได้แต่เกินไม่ได้อย่างเด็ดขาดหากเรียกเกินต้องผิดครูอาคมจะต้องมีอันเป็นไปทันที วิชานี้ข้าได้มาจากครูอาจารย์ของข้าในป่าลึกท่านให้ข้ามาช่วยเหลือผู้คนไม่ได้ให้นำมาแสวงหาความร่ำรวย โธ่แค่นี้เองเหรอพ่อเฒ่าเฮาสาบานจะไม่ผิดครูอาคมหรอกถ่ายทอดให้เฮาเถอะ นายจอแก่วิงวอนอีก ไม่ได้ไม่ได้ข้าให้ไม่ได้ พ่อเฒ่าคือสายหน้าแต่นายจอแก่ก็ไม่ละความพยายามเขาวิงวอนหลายหนเที่ยวไปเที่ยวมาหาของมาฝากบ้างมารับใช้บ้างจนในที่สุดนานหลายเดือนเข้าพ่อเฒ่าคือก็ใจอ่อนเห็นความตั้งใจและความดีจึงถ่ายทอดวิชาเสกมนต์ปราบผีให้จนหมดสิ้น แต่ก็ยังกำชับด้วยความห่วงใยอีกว่า อย่าลืมนะจอแกแกอย่าผิดครูอาคมอย่างเด็ดขาดจงใช้วิชานี้สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน เฮาสาบานพ่อเฒ่าเฮาสาบาน นายจอแกรับคำด้วยความปิติยินดี และหลังจากที่ถ่ายทอดวิชาให้นายจอแก่แล้วอีกปีหนึ่งต่อมาผู้เฒ่าคือก็ตายด้วยโรคชรา นายจอแก่จึงกลายเป็นหมอผีเก่งกล้าสามารถสืบต่อจากพ่อเฒ่าคือชื่อเสียงระบือไปทั่วแดนดอย นายจอแก่ปราบผีเรียกค่าตอบแทน6แอนนามาได้10 ปีจนอายุเข้า50อยู่มาวันหนึ่งแกคิดว่าเป็นหมอผีมา10 ปีก็ยังไม่รวยเพียงแค่พออยู่พอกินเท่านั้นบางรายต้องเดินข้ามดอยไปหลายลูกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเสียเวลา6แอนนาไม่คุ้มกันเลยควรจะเรียกให้สูงกว่านี้จึงจะคุ้มค่ากับวิชาที่วิเศษศักดิ์สิทธิ์ของตน คิดใคร่ครวญไปมาอยู่หลายวันหลายคืนจนในที่สุดก็ถูกความโลภสิงใจ ไม่เป็นไรน่าเรื่องผิดครูอาคมคงจะไม่เป็นความจริงพ่อเฒ่าคือคงจะขู่เรามากกว่าเราจะขึ้นราคาเรียกค่าตอบแทนละเป็นไงเป็นกัน แล้วนายจอแก่ก็ผิดครูเวลามีคนมาตามให้ไปช่วยปราบผีแกก็จะเรียกค่าตอบแทนราคาแพงบางรายเรียกถึง5 รูปีทีเดียว ซึ่งการได้ค่าตอบแทนที่สูงนี้จึงทำให้ตาจอแก่มีรายได้งามมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำเวลาผ่านไปเดือนหนึ่ง2 เดือนก็ไม่เห็นจะมีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น ตาจอแก่กระยิมคิดในใจว่า โธ่เอ้ยเราน่าจะขึ้นราคาตั้งนานแล้วหลงโง่เชื่อคำขู่ของผู้เฒ่าคืออยู่ได้ แล้วนายจอแก่ก็ทำตนเป็นคนโลภผิดครูอาคมเรื่อยมาด้วยความย่ามใจจนกระทั่งคืนวันหนึ่งเหตุการณ์ร้ายก็ได้เกิดขึ้นวันนั้นฝนตกหนักพายุพัดแรงขณะที่ตาจอแก่นอนหลับอยู่บนเรือนต้นไม้ใหญ่ข้างบ้านต้นหนึ่งได้โค่นล้มและทับเรือนจนพังทลายทำให้ตาจอแก่ต้องตายอย่างน่าอนาถอยู่ในซากเรือนของตน โธ่ไม่น่าเลยตาจอแก่ทำไมเคราะห์ร้ายอย่างนี้ ชาวบ้านต่างพากันเวทนาต่อชะตากรรมนำศพของแกไปฝังในป่าช้าบนดอย หลังจากที่ตาหมอผีตายไปประมาณครึ่งเดือนเหตุการณ์ลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น กลางดึกคืนวันหนึ่งชาวบ้านแม่ละคีหลายคนสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงหอนโหยหวนดังแว่วมาจากบนดอยเสียงนั้นน่าขนลุกขนพองเป็นเสียงของหมาแต่คงเป็นหมาที่ใหญ่มากเพราะเสียงของมันดังไปทั่วดอยและหมู่บ้าน หมาอะไรทำไมหอนดังอย่างนี้ ชาวบ้านต่างตะโกนร้องถามกันและกันเสียงหมาลึกลับนั่นหอนอยู่ไม่นานก็เงียบไปพอรุ่งเช้าวันต่อมาชาวบ้านที่ขึ้นไปหาของป่าต่างก็ได้พบเห็นภาพสยองที่ไม่คาดฝันว่าจะได้เห็น นั่นคือพรานในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อพรานเปอ พรานเปอไปซุ่มยิงสัตว์ที่ริมลำห้วยได้ถูกสัตว์ร้ายลึกลับบางชนิดกัดตายร่างของแกนอนแผ่อยู่กลางดินตรงหน้าอกและหน้าท้องเป็นแผลเปิดเวอะหวะเพราะถูกกัดกินเครื่องใน ตัวอะไรตัวอะไรมากัดกินแกเนี่ย ชาวบ้านต่างพากันสยองกลัวบางคนบอกว่าเป็นเสือเป็นหมีแต่บางคนก็บอกว่า เมื่อคืนข้าได้ยินหมาใหญ่มันหอนมันอาจจะฆ่าแต่พรานเปอ เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกหมาอะไรจะกินคน บางคนแย้งขึ้นด้วยความพิศวงใจ แล้วอีก3 คืนต่อมาความจริงก็ปรากฏเมื่อชาวบ้าน2 คนซึ่งไปธุระที่หมู่บ้านอื่นได้พากันเดินทางกลับมายังหมู่บ้านตอนประมาณ4 ทุ่ม ขณะที่เดินมาตามทางริมห้วยซึ่งเป็นป่าไม้มืดพวกเขาได้ยินเสียงคำรามดุร้ายดังแว่วมา เอ๊ะอะไร ชาวบ้านทั้งสองชะงักกึกหันขวับไปมองแล้วพากันตะลึงขนลุกซู่เพราะท่ามกลางแสงจันทร์สลัวนั้นมันคือหมาดำตัวมหึมาขนาดใหญ่กว่าหมาธรรมดาถึง 3-4 เท่ายืนแยกเขี้ยวคำรามอยู่ดวงตาลุกโชนของมันจ้องมาอย่างประสงค์ร้าย หมา หมาผี พวกเขาต่างอุทานแล้วพากันออกวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแต่ไม่ทันเสียแล้วเจ้าหมาผีนั่นได้กระโจนติดตามมาอย่างรวดเร็วและกัดกระชากชายคนหนึ่งล้มลงส่วนอีกคนที่เหลือก็วิ่งเข้าหมู่บ้านส่งเสียงร้องโวยวาย หมาผี หมาผีกัดตาแซโค ช่วยด้วย หมาผี ชาวบ้านครั้นได้ยินก็ผวาลุกขึ้นจุดตะเกียงจุดคบไฟวิ่งลงมาจากเรือนมาไต่ถามด้วยความตกใจ หมาผีหมาผีกัดตาแซโคที่ริมห้วย คนที่รอดชีวิตละล่ำละลักตัวสั่นเทาเล่าเหตุการณ์ ไปดูกันเร็วไปช่วยกัน หัวหน้าหมู่บ้านตะโกนแล้วคว้าอาวุธปืนหอกดาบจุดคบเพลิงวิ่งไปยังจุดเกิดเหตุประมาณพักหนึ่งต่อมาก็ไปถึงแต่ไม่พบร่างของคนเคราะห์ร้ายเห็นแต่รอยเลือดสาดกระจายและรอยลากศพจนก่อหญ้าแหลกเป็นทาง โน้น รอยลากไปทางโน้นมันลากศพไปได้เป็นหมาหรือเสือกันแน่ หัวหน้าบ้านขนลุกพองอย่างสยองใจ หมาหมาแน่ๆฉันเห็นกับตามันเป็นหมาผี ชาวบ้านที่รอดชีวิตยืนยันตัวสั่นเทา ยิงปืนไล่มันก่อนขืนตามเข้าไปหากมันซุ่มซ่อนอยู่มันอาจจะกระโจนเข้ามาทำร้ายเอาได้ หัวหน้าหมู่บ้านสั่งอย่างไม่ประมาทแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าคนอื่นที่มีปืนก็ยิงตามเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพอสิ้นเสียงปืนป่าก็เงียบเงียบจนได้ยินเสียงเต้นของหัวใจดังตึก ตึก ตึกอยู่ในอก แล้วบัดดลก็มีเสียงหอนเยือกเย็นน่าสยองดังกึกก้องมา นั่นเสียงของมันหมาผีหมาผีจริงๆด้วยไม่ใช่เสือ ชาวบ้านพากันถอยหลังกรูดเดี๋ยวมองไปรอบตัวยังตื่นกลัว กลับกันก่อนเถอะขืนตามเข้าไปอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อของมัน หัวหน้าบ้านตัดสินใจสั่งถอยเพราะรู้ถึงภัยลี้ลับที่แฝงอยู่ในความมืด รุ่งเช้าวันต่อมาพอฟ้าแจ้งจึงระดมกำลังกันเข้าไปค้นหาอีก ก็ได้พบร่างของตาแซโคนอนตายอยู่ในพงหญ้าห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณ100 เมตรเศษอวัยวะภายในหน้าท้องถูกกัดกินไม่เหลือเลย สองศพแล้วมันมาจากไหนนี่เจ้าหมาผีกินคน ชาวบ้านแม่ละขีต่างพากันสยองใจ ต้องกำจัดมันให้ได้ก่อนที่จะมีคนตกเป็นเหยื่อของมันอีกคืนนี้ออกมาขัดห้างซุ่มยิงมันให้ตาย แล้วคืนวันต่อมาหัวหน้าบ้านและลูกบ้านที่กล้าหาญอีก3 คนพร้อมด้วยปืนก็พากันไปขัดห้างบนต้นไม้ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุโดยนั่งอยู่บนต้นไม้ห่างกันประมาณ100 เมตรต้นละ2 คนเป็นเพื่อนกัน หากมันมาก็ยิงมันทิ้งอย่าประมาทล่ะมันเป็นหมาผีกินคน กำชับนัดแนะกันแล้วรีบขึ้นไปบนห้างรอคอยการมาของเจ้าหมาผีลึกลับตัวนั้น เวลาค่อยๆผ่านไปผ่านไปจน3 ทุ่มเศษพลันเสียงหอนสยองก็ดังแว่วมาจากในดงมืดเสียงของมันเยือกเย็นคล้ายจะสะกดให้คนที่ได้ยินขวัญหายโบยบิน และแล้วครู่ต่อมามันก็ปรากฏตัวเจ้าหมาผีก้าวย่างโผล่ออกมาจากเงาไม้ดวงตาทั้งคู่ของมันลุกโชนเป็นประกายวับวับมันแหงนหน้าแยกเขี้ยวคำราม หัวหน้าบ้านและลูกบ้านที่นั่งอยู่ด้วยกันขนลุกสู้ใจสั่นระทึกแต่ก็ควบคุมสติกลั้นใจยิงปืนลงไปที่ร่างของมัน ตายเถอะเจ้าหมาผี พอเสียงปืนระเบิดเปรี้ยงเจ้าหมาดำกินคนก็กระโจนพรวดหายวับไปในความมืดลูกปืนทำอะไรมันไม่ได้เลยหัวหน้าบ้านและชาวบ้านที่ไปซุ่มยิงเมื่อได้เห็นอาถรรพ์ทนปืนของมันก็พากันตัวสั่นหวาดกลัวพวกเขาอดทนนั่งกันอยู่บนห้างจนกระทั่งฟ้าแจ้งจึงพากันลงจากห้างกลับไปแจ้งข่าวร้ายให้คนในหมู่บ้านได้รู้ มันเป็นหมาผีจริงๆตัวดำทะมึนปืนทำอะไรมันไม่ได้ ระวังตัวกันให้ดีนะกลางค่ำกลางคืนอย่าออกนอกเรือนไปนอกหมู่บ้านเป็นอันขาด หัวหน้าบ้านกำชับให้รู้ถึงภัยลึกลับของหมาผีกินคนชาวบ้านได้ฟังต่างพากันหวาดหวั่นใจ แล้วตอนบ่ายวันต่อมากองวัวต่างขนสินค้าทางไกลของส่างอุ่นเปิงก็เดินทางผ่านมาแวะพักที่ริมห้วยแม่ละขี หลังจากตั้งค่ายกันเสร็จแล้ว นายฮ้อยหนุ่มและจายโพก็พากันเดินเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อบอกกล่าวให้หัวหน้าบ้านได้รับรู้ถึงการมาแวะพักของตน โอ้มือโชเปอร์หัวหน้าบ้านเขาเป็นนายฮ้อยกองวัวต่างชื่อส่างอุ่นเปิงจะขอหยุดพักแรมคืนริมห้วยใกล้หมู่บ้านของท่านคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้าจะเดินทางต่อไป นายฮ้อยหนุ่มบอกแล้วมอบน้ำอ้อยแผ่นหวานฉ่ำห่อหนึ่งแก่หัวหน้าบ้านเพื่อผูกไมตรี โอ้มือโชเปอร์สวัสดีนายฮ้อยพักได้ตามสบาย แต่ต้องระวังตัวนะอย่าประมาทเมื่อ 6-7 วันที่ผ่านมามีหมาผีกินคนมาอาละวาดคนในหมู่บ้านของเฮาตกเป็นเหยื่อมัน2 คนแล้วตัวของมันใหญ่มากปืนก็ยิงมันไม่อยู่หมู่เฮากลัวมันทุกคนแทบจะไม่เป็นอันกินอันนอนกันแล้ว หัวหน้าบ้านแม่ละขี่และลูกบ้านต่างเล่าถึงอาถรรพ์ของหมาผีให้ฟัง ส่างอุ่นเปิงครั้นได้ฟังจึงพูดตอบไปว่า ขอบคุณที่บอกเตือนเฮาจะระวังตัวจะไม่ประมาทหากคืนนี้มันมาเฮาจะกำจัดมันให้ได้ บอกชาวบ้านแล้วก็ชวนจ่ายโพเดินกลับค่ายพักแรมกำชับกำชาให้ทุกคนที่มาด้วยกันได้รับรู้ถึงภัยซึ่งอาจจะมีมา อย่าออกไปนอกค่ายพักแรมเป็นอันขาดยามข้างกองไฟก็จงระวัง บอกเตือนทุกคนให้รับรู้แล้วต่างแยกย้ายกันเข้าที่พักนอนท่ามกลางบรรยากาศที่เยือกเย็นริมห้วยชายดง ประมาณ4 ทุ่มเศษยามข้างกองไฟคือจายโพกับตาอินตะซึ่งนั่งอยู่ด้วยกันก็ต่างพากันแปลกใจเพราะมีเสียงหอนเยือกเย็นดังก้องมาในดงมืดเสียงของมันดังมากดังจนบรรยากาศบริเวณนั้นสั่นสะเทือน หมาผีมันมาแล้วนั่นคงเป็นเสียงของมัน ใจโพผวาลุกพรวดคนอื่นๆที่หลับอยู่ก็พากันวิ่งมารวมกันข้างกองไฟจ้องไปทางทิศที่มีเสียงหอนด้วยใจเต้นระทึกส่างอุ่นเปิงบอกลูกน้องทุกคนว่า ระวังตัวนะอย่าออกไปข้างนอกขอให้มันปรากฏตัวก่อนข้าอยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไร แล้วฉับพลันสายลมก็พัดวูบกลิ่นสาบสางโชยฟุ้งร่างเงาทะมึนขนาดเสือดำตัวย่อมๆของเจ้าหมาผีลึกลับตัวหนึ่งก้าวออกมา มัน ยืนจังก้าแยกเขี้ยวคำรามดวงตาลุกโชนเป็นประกายวับวับทำท่าจะพุ่งเข้าทำร้ายคนที่ยืนอยู่ข้างกองไฟ เจ้าหมาผีหยุดนะถอยออกไปไม่งั้นข้าจะยิงด้วยปืนลงอาคม ส่างอุ่นเปิงตวาดยกปืนขึ้นประทับบ่าแต่เจ้าหมาผีไม่หยุดมันกลับแสดงความดุร้ายแล้วพุ่งกระโจนเข้าหาในฉับพลันนายฮ้อยหนุ่มจึงเหนี่ยวไกยิงสวนไปนัดหนึ่งร่างของหมาผีหมุนคว้างตกลงกระแทกกับพื้นส่งเสียงร้องโหยหวนแล้วภาพน่าพิศวงก็เกิดติดตามมาร่างของหมาผีค่อยๆเลือนหายไปกลับกลายเป็นร่างของอสุรกายตนหนึ่งดิ้นรนร้องครวญครางโอยโอยอยู่กลางดิน แกเป็นใครมาจากไหนเจ้าภูตผี ส่างอุ่นเปิงตวาดถามเสียงดังไปทั่วบริเวณร่างเงาของอสุรกายตนนั้นค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่งเอามือกุมอกมันร้องวิงวอนว่า อย่าจงไว้ชีวิตด้วย เฮาชื่อจอแก เฮาผิดครูอาคมครั้นตายแล้วจึงกลายเป็นปอบหมาดำ วิญญาณปอบลี้ลับสะอื้นเล่าความเป็นมาของตน ส่างอุ่นเปิงพอได้ฟังก็สังเวชใจไม่หยิ่งซ้ำแต่บอกมันไปอีกว่า เจ้าผีปอบข้าจะปล่อยแกไปแต่จงรู้ไว้นะต่อจากนี้แกจะเข้าสิงหรือว่าทำร้ายคนอื่นอีกไม่ได้แล้วกระสุนอาคมของข้าทำลายอาถรรพ์ของแกหมดต่อจากนี้ไปแกจะเป็นเพียงวิญญาณที่ร่อนเร่เรื่อยไปจนกว่าจะสิ้นกรรมไปจงไปตามยถากรรมของแก เจ้าผีปอบผิดครูอาคมตนนั้นสะอื้นเอามือกุมอกค่อยๆยันตัวลุกขึ้นหันหลังกลับแล้วเดินโซซัดโซเซหายเข้าไปในดงไม้มืด ไปนอนกันเถอะมันจะไม่กลับมาอีกแล้ว นายฮ้อยหนุ่มบอกลูกน้องของตนทุกๆคนพากันถอนใจโล่งอกแล้วแยกย้ายกันเข้านอนท่ามกลางบรรยากาศที่เหน็บหนาวและเงียบสงัดวังเวงของป่าริมห้วยแม่ละคีชายดง เช้าวันรุ่งขึ้นหัวหน้าบ้านและชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพากันมาถามข่าวด้วยความห่วงใย นายฮ้อย เมื่อคืนหมู่เฮาได้ยินเสียงหมาผีหอนและได้ยินเสียงปืนหมาผีตัวนั้นมันมาที่นี่หรือเปล่า มา มันมา แต่เราได้ทำลายอาถรรพ์ของมันแล้ว ต่อจากนี้จะไม่มีปอบผีหมาดำมาทำร้ายใครๆได้อีก ส่างอุ่นเปิงบอกหัวหน้าบ้านและชาวบ้านแม่ละคี จากนั้นเคลื่อนกองวัวต่างขนสินค้าเดินทางต่อไป และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปอบหมาผีกินคนตนนั้นก็หายสาบสูญไป ไม่ปรากฏให้ชาวกะเหรี่ยงบ้านแม่ละคีได้พบเห็นอีก เลย